ประวัติและปฏิปทา พระครูภูมิวุฒาจารย์ หลวงปู่สอน วัดทุ่งสว่างศรีเสริงสาง อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่สอน เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2405 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ปีจอ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 บิดาชื่อนายเกิด เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย ประจำมณฑลนครราชสีมา มารดาชื่อนางมา บิดามารดาอยู่ที่บ้านหนองบัวแสนเมือง ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 6 คน ก็คือ 1. นางทิม 2. นายแช่ม 3. หลวงปู่สอน 4. หลวงปู่คง 5. นายแดง 6. นายเมา ซึ่งทั้งหมดนั้นก็อยู่ที่บ้านสะตะเคียน นายเกิดบิดาของหลวงปู่สอน มีเรื่องถูกกล่าวหาว่ารับของพาลหรือรับของโจร ไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ เกิดกลัวความผิด ก็จึงพาครอบครัวหนีมาอยู่ที่บ้านสะตะเคียน ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่สุดในอำเภอเสริงสาง มีต้นตะเคียนอยู่รอบหมู่บ้าน ขณะนั้นหลวงปู่สอนยังอยู่ในครรภ์มารดา และได้เดินทางต่อไปยังอำเภออรัญญประเทศ ด้วยความกลัวในความผิด บิดาของหลวงปู่สอนจึงได้พาครอบครัวหนีต่อไปอีกยังเมืองศรีโสพลประเทศเขมร และหลวงปู่สอนก็ไปเกิดที่นั่น ครอบครัวของหลวงปู่สอนอยู่ที่เมืองศรีโสพลเป็นเวลานาน จนบิดาคิดว่าพ้นในคดีแล้ว จึงได้พาครอบครัวกลับมาอยู่ที่บ้านสะตะเคียนอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่สอนสามารถพูดภาษาเขมรได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เขียนไม่ได้ การศึกษา ผู้เป็นบิดาอยากให้บุตรได้เรียนหนังสือเหมือนตน จึงได้นำตัวหลวงปู่ไปฝากเรียนกขกกา ที่วัดเฉลียงใหญ่ หรือวัดสิริเฉลียง อำเภอคอนบุรีในปัจจุบัน โดยหลวงปู่ยังเจ้าอาวาสวัดเฉลียงใหญ่เป็นอาจารย์ท่านแรก ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เบื้องต้นให้ และต่อมาก็ได้เข้าไปเรียนต่อที่วัดแซะ หรือวัดสมุทรการแซะ อำเภอคอนบุรีปัจจุบัน เรียนจบขอมไทย สามารถอ่านคล่องเขียนคล่อง และก็ได้เดินทางกลับมาบ้านสะตะเคียน เพื่อทำไร่ทำนา ทดแทนคุณบิดามารดาตามที่ครูอาจารย์ได้สอนไว้ พอหลวงปู่สอนอายุได้ 22 ปี ก็ได้มีหนังสือจากหลวงพ่อยังเจ้าอาวาสวัดเฉลียงใหญ่ มีใจความว่า ไอ้สอน ถ้ามึงจะมาบวชให้มาแต่ตัว ไม่ต้องเอาอะไรมา พอได้รับหนังสือหลวงปู่สอนมีความวิตกกังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าท่านกำลังชอบพออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านสัตตะเคียน ในชายใหญ่กระโทก บอกกับผู้เขียนว่าตอนนี้ขอข้ามไป เพราะจะเป็นการจาบจ้วงหลวงปู่สอน และหลวงปู่สอนท่านก็ตัดใจ รุ่งเช้าหลวงปู่ก็จัดแจงห่อข้าว เดินเท้าจากหมู่บ้านสัตตะเคียน มุ่งสู่วัดเฉลียงใหญ่ทันที หลวงปู่สอนจึงได้บวชสมใจปรารถนาของบิดามารดา และของหลวงพ่อยัง ทั้งตัวของหลวงปู่สอนเองก็เต็มใจที่จะบวชด้วย อุปัชฌาย์ก็คือหลวงปู่น้อย เจ้าอาวาสวัดบ้านไผ่ เป็นผู้อุปสมบทให้ หลวงพ่อเปิบเจ้าอาวาสวัดท่าหิน หรือวัดท่าศิลาอาด อำเภอคอนบุรีปัจจุบัน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อยัง เจ้าอาวาสวัดเฉลียงใหญ่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีฉายาว่า ผู้พระระมะ หลวงปู่สอนอยู่ที่วัดเฉลียงใหญ่ได้6 พรรษา ก็เดินทางกลับไปอยู่ที่วัดบ้านสะตะเคียน ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านเกิดเมืองนอน เพราะพี่น้องก็อยู่ที่นี่ทั้งหมด หลวงปู่สอนได้สร้างวัด สร้างอุโบสถ และได้สร้างเขื่อนด้วยไม้ซุงขนาดคนโอบ ศาสนวัตถุต่างๆได้เสร็จสิ้นลงขณะที่หลวงปู่สอนบวชได้เพียง9 พรรษา หลังจากได้ทำพิธีผูกพัทธสีมา ท่านก็ได้ออกจากวัดสัตตะเคียน ไปอยู่ที่วัดอีสานในตัวเมืองนครราชสีมา สมัยก่อนมีความเชื่อว่า เมื่อสร้างอุโบสถเสร็จ หากไม่หนีไป จะเกิดภัยพิบัติต่อตัวผู้สร้างเอง นับเป็นคติโบราณที่น่ายกย่อง สอนไม่ให้ติดยึดกับวัตถุ ขณะที่อยู่ที่วัดอีสานนั้น หลวงปู่สอนได้มีโอกาสไปเรียนเพิ่มเติมในวิชาสนนาม มูลกระจาย จบอย่างละ4กัน เรียนอยู่4 พรรษา ต่อมาได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดแซะ มาช่วยปฏิสังขรณ์อุโบสถวัดแซะ ในฐานะที่เคยเป็นแหล่งประสาทวิชาความรู้พื้นฐานให้ จากนั้นก็ไปอยู่ที่วัดเฉลียงใหญ่อีกครั้ง เป็นเวลา4 พรรษา และก็ได้เดินทางกลับไปอยู่ที่วัดสะตะเคียนอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่น่าสังเกต ว่าหลวงปู่สอนไม่เคยเดินธุดงค์เลย เมื่อกลับมาอยู่ที่วัดสะตะเคียน หลวงปู่สอนได้นำพระ มาเลื่อยไม้ที่โป่งหญ้าคา ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านเสิงสาง เพื่อนำไปสร้างกุฏิของวัด ชาวบ้านเสิงสางเห็นว่าจวนจะเข้าพรรษา ก็จึงได้นิมนต์หลวงปู่สอนจำพรรษาอยู่ที่โป่งหญ้าคา1 พรรษา เพราะที่วัดบ้านสะตะเคียน ก็มีหลวงพ่อคงดูแลวัดอยู่แล้ว ชาวบ้านเสิงสาง ซึ่งส่วนใหญ่แยกหมู่บ้านจากบ้านสะตะเคียน เห็นว่าหมู่บ้านของตน เป็นหมู่บ้านเกิดใหม่ยังไม่มีวัด พอถึงวันพระ จึงได้นิมนต์หลวงปู่สอนไปดูที่สร้างวัด ซึ่งได้สำรวจไว้ก่อนแล้ว เป็นชัยภูมิที่เหมาะสม อยู่บนเนินกลางทุ่งนา หลวงปู่สอนก็เกิดความปิติยินดี และตกลงที่จะสร้างวัดที่นี่ พอออกพรรษา จึงได้แบ่งตัวไม้ไปให้วัดบ้านสะตะเคียนส่วนหนึ่ง หลวงปู่สอนได้นำส่วนหนึ่งมาสร้างวัดที่บ้านเสิงสาง โดยได้ตั้งชื่อวัด ว่าวัดทุ่งสว่างศรีเสิงสาง คำว่าเสิงสางเป็นภาษาพื้นบ้าน หมายถึงท้องฟ้าเวลาย่ำรุ่งใกล้สว่าง ประมาณพ.ศ. 2482 ศาลาการประเรียนวัดใหม่ก็สร้างเสร็จ ปี 2504 หลวงปู่สอนได้ปรึกษาผู้ใหญ่ชาใหญ่กระโทก ผู้ใหญ่บ้านเสิงสางในสมัยนั้น ซึ่งเคยบวชเรียนเป็นศิษยานุศิษย์ คอยปฏิบัติรับใช้หลวงปู่สอนมา และเคยร่วมสร้างศาลาการประเรียนมาแล้ว โดยปรึกษาหารือในเรื่องการสร้างอุโบสถ ผู้ใหญ่ชาใหญ่กระโทก ก็ได้เรียกประชุมชาวบ้าน ในที่สุดก็ได้ร่วมจัดหาตัวไม้ สร้างจนเสร็จเรียบร้อยในปีพ.ศ. 2504 ก่อนพ.ศ. 2506 ผู้ใหญ่ชายใหญ่กระโทก ได้เล่าว่าหลวงปู่สอน ได้เดินทางไปอยู่ที่วัดปางแจ้ง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกขึ้น คือพระผงดำพิมพ์บัวเม็ด และพระผงดำพิมพ์เล็บช้าง แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมเหมือนวัตถุมงคล ที่หลวงปู่สอนสร้างในรุ่นหลัง การเดินทางของหลวงปู่สอนในสมัยนั้น ไม่มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกเหมือนปัจจุบัน ท่านใช้เกวียนเป็นพาหนะ เพื่อปฏิบัติกิจของสงฆ์ระหว่างบ้านเสิงสางกับหมู่บ้านทั่วไปในเขตอำเภอคอนบุรีโชคชัยปักธงชัย และอำเภอนางรอง วัวของท่านเป็นวัวพันธุ์ไทยใหญ่ ตัวโตงดงามมาก ตัวเกวียนตกแต่งอย่างดีมีลวดลายแกะสลัก ติดพรวนทามเสียงดัง เวลาเกวียนหลวงปู่สอนผ่านไปในทางทิศใด ชาวบ้านจะทราบได้ทันทีว่าเป็นเกวียนของหลวงปู่สอน เพราะเสียงที่ดังกังวานของพรวนทามนั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถถ่ายภาพมาให้ดูได้ เพราะได้สูญสลายไปตามกาลเวลา เนื่องจากขาดการอนุรักษ์ มีเรื่องเล่าถึงความเคร่งครัดในธรรมวินัยของท่านว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อท่านปฏิบัติกิจนิมนต์ที่คอนบุรี หลังจากฉันเสร็จในตอนเช้า ก็ได้เตรียมข้าวพอก ภาษาโคราชหมายถึงข้าวหอ เดินทางกลับวัดเสิงสาง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ 5-6 รูป ขณะเดินทางมาถึงหนองไข่เน่า ซึ่งเป็นหนองน้ำธรรมชาติ โดยปกติจะฉันเพลที่หนองบัวทุกครั้ง แต่วันนี้ไม่มีใครพูดอะไร แล้วเดินเลยไปจนกระทั่งถึงหนองไข่เน่า ซึ่งห่างจากหนองบัวไปประมาณ2 กิโลเมตร ก่อนจะเข้าหมู่บ้านสะประทีป หลวงปู่สอนได้เอ่ยถามขึ้นว่า พ่อเพ่นหรือยังสู พระก็ตอบว่า เพ่นจากเจ้าหนองบัวแล้วครับหลวงพ่อ พอสิ้นเสียงพระตอบเท่านั้น หลวงปู่สอนก็สั่งกลับไปฉันเพลที่หนองบัวทันที นี่ก็แสดงถึงความเคร่งครัดของท่านอีกอย่างหนึ่ง เมื่อปี 2506 หลวงปู่สอนได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อสร้างวัตถุมงคลร่วมกับพระสมุอัมพล เจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาส ขณะนั้น ท่านได้สร้างพระผงใบลานพิมพ์รูปเหมือนของท่านนั่งสมาธิ ผสมผงเก่าของสมเด็จบางขุนพรหมและผงขี้เหล็กไหล เนื้อแร่ ที่ฐานเขียนว่า พระครูภูมิวุฒาจารย์ ซึ่งปัจจุบันก็หายาก และราคาค่อนข้างสูง ทำพิธีปลุกเสกพร้อมกับพระผงรุ่นต่างๆของวัดปราสาทบุญญาวาส เมื่อวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2506 โดยมีพระเกจิ 156 รูป เดินทางจากทั่วประเทศ มาร่วมปลุกเสก 3 วัน 3 คืน โดยไม่หยุดพัก แต่ผลัดเปลี่ยนกันปลุกเสก ในปี 2507 อุโบสถได้เสร็จสิ้นลง จึงได้จัดงานผูกพัทธสีมา และฝังลูกนิมิตขึ้น ในเดือนมีนาคมปีเดียวกัน เป็นเวลา 3 วัน 3 คืน หลังจากนั้นก็มีพิธีอุปสมบทหมู่ จำนวน 150 รูป ในงานนี้หลวงปู่สอนได้สร้างวัตถุมงคลขึ้น3ชนิด เพื่อให้บูชานำเงินรายได้นั้น สร้างถาวรวัตถุอื่นๆราคาค่าเช่าก็เหรียญละ10 บาท ก็มีเหรียญอาร์มเนื้ออัลปาก้าบล็อกนิยม เหรียญอาร์มเนื้อทองแดงบล็อกนิยม เหรียญรูปเกือกม้าเนื้อทองแดง และก็แหวนเนื้ออัลปาก้า เหรียญและแหวนดังกล่าว หลวงปู่สอนปลุกเสกเดียว ก่อนที่จะนำออกมาบูชา ร่วมกับเนื้อผงใบลาน หรือเนื้อแร่นั้นด้วย ซึ่งการปลุกเสกจะได้กล่าวถึงกรรมวิธีพิเศษของท่านต่อไป ไสยเวทที่เข้มขลัง ก็คือสีผึ้ง วิธีการหุงนั้น หลวงปู่สอนจะหุงในวันเสาร์เข้าบ่วง ตามตำราโบราณ สีผึ้งอยู่ในขันสำริด บนขาเหล็ก3ขา ใช้เทียนทำจากขี้ผึ้งบริสุทธิ์หนักบาท หุง7ร้อน7เย็น หมายถึงจุดเทียน ลงคาถาอาคมจนขี้ผึ้งร้อนแล้วก็ดับเทียน แล้วลงคาถาอาคมจนเย็น ทำไปอย่างนี้จนครบ7ครั้ง จะหุงในวันเสาร์ตอนย่ำรุ่ง จนกระทั่งตะวันตกดิน หรือพลบค่ำ โดยไม่หยุดฉันเช้าและฉันเพล ฉันเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น วิธีใช้ ใช้ปิดกระหม่อมหรือสีปาก ใช้ได้ครอบจักรวาล ทั้งคงกระพันชาตรีมหาอุดเมตตามหานิยม ส่วนข้อห้ามนั้น ก็คือห้ามด่าพ่อแม่ผู้อื่น เพราะถือว่าพ่อแม่เป็นบุคคลที่มีบุญคุณสูงสุด ห้ามเกี่ยวพาราสีหรือยุ่งเกี่ยวทางเพศกับหญิงที่มีสามีแล้ว ห้ามลอดใต้สะพานหัวขาด ก็คือสะพานที่ทอดลงไปในสระน้ำ และสุดท้าย ไม่ค้ำกล้วย ลักษณะพิเศษ สีผึ้งหลวงปู่สอน ไม่อ่อนและแข็งเกินไป ในอุณหภูมิห้องโดยทั่วไป คือไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือเย็นจะคงสภาพเดิม การปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญรูปอามทุกพิมพ์แหวน และพระผงใบลานเนื้อแร่ จากวัดปราสาทบุญญาวาส ท่านมีวิธีปลุกเสก ก็คือหลวงปู่สอนจะปลุกเสกตามตำราโบราณที่ท่านเคยได้ศึกษามา ในวันเสาร์ วันเสาร์รุมแมงมุมอุ้มไข่ เสารุมช้างน้ำ เสารุมช้างเผือก ท่านจะปลุกเสกบนกุฏิ ตลอดจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน โดยไม่หยุดพักฉันภัตตาหารเช้าและก็เพล ห้ามบุคคลมาใกล้บริเวณพิธี เหตุการณ์เหนือจริง ตอนนั้นผู้ใหญ่ชาใหญ่กระโทก ท่านเล่าว่าสมัยที่ท่านบวชเป็นพระ และเป็นศิษย์ของหลวงปู่สอน ได้ไปเลื่อยไม้ทำกุฏิ ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย ฝนกำลังทำท่าจะลงเม็ด ลมก็พัดกรรโชกมา ฟ้ามืดครึ้ม ท่านมองเห็นหลวงปู่สอนยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สงบนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่ชาเองไม่เคยเห็นอิริยาบถของท่านเช่นนี้ สักครู่เดียวเห็นฝนเทลงมาอยู่ข้างหน้า เม็ดขาวเป็นสายต่อหน้าต่อตา แต่บริเวณที่เลื่อยไม้อยู่ไม่มีฝนเลย หลวงปู่สอนเดินยิ้มมา บอกว่ามันไม่ตกแล้ว ท่านก็พูดเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้งที่สองผู้ใหญ่ชา สมัยเมื่อบวชเป็นพระ ได้เดินทางไปฌาปนกิจศพหลวงพ่อพระครูปรีชาชินวงศ์ หรือหลวงพ่อพุ่ม เจ้าคณะอำเภอโชคชัย ขณะเดินทางผ่านทุ่งนา พบชาวบ้านจากอำเภอคอนบุรี3 คน กลับจากโชคชัย หลวงปู่สอนได้ฝากรองเท้ากลับไป โดยให้นำไปฝากไว้ที่บ้านสมุกัด ที่บ้านแซะ หรือตัวอำเภอคอนบุรีในปัจจุบัน หลังจากนั้นหลวงปู่สอนก็เดินทางต่อไป โดยเดินนำหน้าเร็วขึ้นเร็วขึ้น ชั่วครู่เดียวก็ทิ้งระยะห่างกับผู้ใหญ่ชา และพระที่มาด้วยอีกรูปหนึ่ง ระยะห่างมาก จนไม่คิดว่าหลวงปู่เดิน คงจะเป็นการเหาะมากกว่า ผู้ใหญ่ชายังสงสัยอยู่ไม่หาย ว่าท่านเดินอย่างไร ไม่คิดว่าท่านมีวิชาย่นระยะทาง เพราะผู้ใหญ่ชาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ บั้นปลายชีวิต หลวงปู่สอนมีฌานบารมีสูงมาก ท่านเป็นสหายธรรมกับหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่จันทร์วัดเชียงสา และหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง เมื่อต้นเดือนมีนาคม 2510 หลวงปู่สอนได้รับนิมนต์จากหลวงพ่อหวาน ซึ่งเป็นตัวแทนของหลวงพ่อแบน เจ้าอาวาสวัดช่องอู ไปในงานประจำปีของวัดเพื่อหารายได้ เสร็จจากงานวัดแล้ว หลวงปู่สอนก็เดินทางไปเยี่ยมศิษยานุศิษย์ที่อำเภอโนนไทย และได้เดินทางกลับมาวัดช่องอูอีก เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2510 พอมาถึงก็มีญาติโยมมารออยู่ก่อนแล้ว หลวงปู่สอนก็ได้พบปะพูดคุย แจกวัตถุมงคลเช่นเคย เวลาประมาณ 15 นาฬิกา หลวงปู่สอนก็บอกญาติโยมว่าเหนื่อยขอพักผ่อนแล้วท่านก็เอนหลัง แล้วหลวงปู่สอนก็มรณภาพในช่วงนั้น โดยไม่มีใครคาดคิด ศพหลวงปู่สอนถูกเก็บไว้ที่วัดช่องอู่หลายวัน แล้วถูกนำส่งมาเก็บไว้ที่วัดสแก ผู้ใหญ่ชาใหญ่กระโทก พร้อมคณะก็พากันเดินทางไปรับศพ แต่ถูกขัดขวางโดยพระรูปหนึ่งจากอำเภอปากช่อง แล้วเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง จะไม่ยอมให้เคลื่อนย้ายศพอย่างเด็ดขาด ผู้ใหญ่ชาจึงได้เดินทางไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในสมัยนั้น ก็คือนายสวัสดิ์วงศ์ปฏิทัศน์ แล้วเล่าความจริงให้ฟัง ท่านจึงเขียนหนังสือให้ผู้ใหญ่ชานำมาที่วัดสแก ซึ่งมีใจความว่า ศพหลวงปู่สอนควรจะคืนยังถิ่นตำบลสะตะเคียน แล้วก็ลงชื่อ เท่านั้นเองทุกอย่างก็เรียบร้อย ผู้ใหญ่ชาได้เหมารถบรรทุกศพหลวงปู่สอน กลับวัดทุ่งสว่างศรีเสิงสาง เป็นเงิน600 บาท ศพได้ถูกเก็บไว้1 ปีเต็ม และได้ขอพระราชทานเพลิงศพเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2511 จากสำเนามรณบัตรของนายทะเบียนตำบลจอหอ เลขที่ 16/2510 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2510 ทำให้ทราบว่า หลวงปู่สอน ชื่อสอน นามสกุล ขุนนครศรีจามาน มรณภาพวันที่ 17 มีนาคม 2510 ที่วัดช่องอู หมู่ที่ 5 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สิริรวมอายุได้ 105 ปี 8 เดือน สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่สอนนั้น มีการจัดสร้างออกมาหลายรุ่น ส่วนใหญ่มักจะเป็นเหรียญ วัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่สอนเป็นเหรียญอาร์ม จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2507 ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่สอนนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นยันเนื้ออัลปาก้า และเนื้อทองแดงรมดำ เหรียญรุ่นแรกนี้ประสบการณ์ดีมาก พุทธคุณออกทางอยู่ยงคงกระพัน ปัจจุบันเหรียญหาชมได้ยากมาก ใครมีต่างก็หวงแหน คล้องคอติดตัวเอาไว้ จัดว่าเป็นเหรียญดีเหรียญดังของนครราชสีมาเลยทีเดียว ประสบการณ์ เหรียญของหลวงปู่ทุกรุ่น มีเล่ากล่าวขานกันมากมาย เป็นเยี่ยมทางด้านอยู่ยงคงกระพัน และก็แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายทั้งปวง จนมีการใฝ่หามาบูชาพกติดตัวกัน ปัจจุบันมีการทำเหรียญรุ่นใหม่ๆออกมา แต่ขึ้นชื่อว่าเหรียญหลวงปู่สอนแล้ว ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า ท่านคุ้มครองป้องกันภัย ให้กับทุกคนที่มีความเคารพศรัทธาท่าน ผ่านไปที่วัดเสิงสางหาเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่สอน บูชากันให้ได้นะครับ